อยากให้รถไฟแรงใช้งานไม่สะดุดต้องเลือกแบตเตอรี่ที่ใช่รับรองไปได้เหนือกว่า ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะให้คำตอบว่าการเลือกแบตเตอรี่ที่ใช่นั้นจะส่งผลดีให้กับคุณได้อย่างไร
อยากออกรถใหม่ รู้ผลประเมินวงเงินไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
แบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญหลักของรถยนต์ทุกประเภทครับ เพราะว่าเป็นเหมือนแหล่งพลังงานของรถยนต์เลย รวมไปถึงเป็นแหล่งพลังงานของระบบไฟฟ้าต่างๆ ในรถยนต์ด้วย ซึ่งจะทำงานร่วมกันครับกับระบบ charger โดยเมื่อคุณสตาร์ทรถแล้วตัวระบบมอเตอร์สตาร์ทเองจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไป 100%และเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วครับผมตัวระบบ charger ก็จะทำการชาร์จไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ โดยที่ในขณะนั้นเอง ตัวแบตเตอรี่ก็จะทำการจ่ายไฟเพื่อไปใช้งานในระบบไฟฟ้าในรถยนต์ควบคู่กันไปด้วยครับอย่างไรก็ตามครับหากแบตเตอรี่รถยนต์นั้นเสื่อมสภาพครับเก็บไฟไม่อยู่หรือว่าไม่สามารถจ่ายกระแสไฟให้รถยนต์สามารถสตาร์ทได้แล้วโดยสังเกตได้จากการใช้งานหรือว่าสังเกตได้จากอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ว่าเกิน2ปีนั่นหมายความว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่กันแล้วซึ่งการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับสิ่งสำคัญที่คุณควรจะต้องสังเกตก็คือขนาดแล้วก็แอมแปร์ครับซึ่งขนาดของแอมแปร์นั้นคุณสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าขยับได้มากกว่าเดิมเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเพราะว่าถ้าคุณเพิ่มขนาดแอมแปร์ที่สูงขึ้นมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่ไม่สามารถใส่ได้นั่นเองแล้วก็จะทำให้ระบบ charger เสียหายอีกด้วยรวมไปถึงจะไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มภายในรอบนั้นๆครับซึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะออกจะค่อนข้างเป็นผลเสียด้วยรวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายได้สูงมากทำให้คุณไม่สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพดังนั้นแบตเตอรี่ในรถยนต์เองก็ต้องได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกัน SOLITE แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่ออกแบบและพัฒนามาเพื่อรองรับรถยนต์ทุกประเภทได้รับความเชื่อถือจากอุตสาหกรรมรถยนต์และทำให้ผู้คนที่ใช้ทั่วโลกพึงพอใจด้วยการใช้แผ่นธาตุแคลเซียมต้านความร้อนทำให้สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่แตกต่างกันได้อย่างดีลดการสูญเสียน้ำกรดระหว่างการใช้งานทำให้ประจุกระแสไฟฟ้าของรถยนต์ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม SOLITE แบตเตอรี่ยังคงเป็นแบตเตอรี่ที่ได้รับมาตรฐานรองรับจากทั้งขั้วจิสและขั้วดินนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถฝั่งยุโรปก็สามารถใช้งานแบตเตอรี่ SOLITE ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเมื่อเราเลือกใช้แบตเตอรี่ที่ดีแล้วเราก็ต้องไม่ลืมที่จะดูแลรักษาแบตเตอรี่อยู่เสมอด้วยเพราะถึงแม้ SOLITE แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แห้งตัวแบตเตอรี่ไม่ต้องบำรุงรักษาหรืออะไรใดก็ตามแต่ในการใช้งานสิ่งที่เราต้องดูแลนั่นก็คือระบบ charger และระบบไฟภายในรถระบบ charger จะต้องทำหน้าที่การชาร์จได้อย่างสมบูรณ์แบบได้กระแสไฟในการชาร์จอยู่ในเกณฑ์ปกติตามสเปคและที่สำคัญระบบไฟในรถเองก็จะต้องไม่มีการรั่วเพราะถ้าหากระบบไฟมีการรั่วลงกาวนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่จะสูญเสียพลังงานไปในระหว่างที่รถไม่มีการใช้งานทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าเวลาอันควรนั่นเองครับ SOLITE แบตเตอรี่ยังคงมีตัวเลือกที่เหมาะสมให้อีกมากมาย มีทั้งแบบ CMF ครับ ที่ทนต่อการเกิดความร้อน ทนต่อการเกิดสนิม และยังคงทนต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี UMF ครับ เป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ในกลุ่มของ SMF ครับผม เหมาะสำหรับรถยนต์เอเชียและยุโรปที่ให้ประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ด้วยเทคโนโลยี Silver EFB หรือ UEFB เป็นแบตเตอรี่ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop System นั่นเอง เพื่อสามารถยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้มันยาวนานมากยิ่งขึ้น เป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูง AGM เป็นแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงที่มีเทคโนโลยีแผ่นกั้นใยแก้วครับ สามารถทำให้ดูดซับน้ำกลั่นได้เป็นอย่างดี รักษาประจุไฟได้อย่างคงที่ และยังคงจ่ายไฟได้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานครับ Ultra แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่รองรับการใช้งานมาสำหรับรถปิกอัพ รถ PPV รถรุ่นเก่า รุ่นใหม่ หรือว่ารถใช้งานพาณิชย์เรียกได้ว่าใช้งานได้ครบทุกรูปแบบเลยครับ และที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วย หากถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วคุณอยากได้ตัวเลือกที่ดีที่สุด ก็ลองคลิกเข้าไปที่ www.solitebatteryts.com หรือถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีคำถามสงสัย สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page SOLITE Battery Thailand ครับผม
อยากมีรถไหมต้องกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทกดเข้าเว็บเช็ควงเงิน รู้ผลไวจริงใน 3 นาที กดเข้าเว็บเช็ควงเงิน รู้ผลไวจริงใน 3 นาที อยากรู้ก็เช็คดิ กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท